สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้นะคะกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในเรื่องของการ ลดพระยศพระราชินีนะคะ จากข้อมูลในประวัติศาสตร์นะคะก็พบว่าเราเนี่ยมีสมเด็จพระราชินีเนี่ยนะคะเพียงแค่เจ็ดพระองค์นะคะก็คือมีสามพระองค์นะคะได้แก่สมเด็จพระอมรินทรบรมราชินี สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี และก็สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี สามพระองค์นี้ก็คือรัชกาลที่หนึ่ง สองแล้วก็สี่นะคะ ตรงนี้ได้รับเฉลิมพระนามโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ไม่ได้เป็นสมเด็จพระราชินีตั้งแต่สมัยที่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองหรือว่ารัชกาลที่สี่ครองราชย์นะคะได้มาได้รับ การเฉลิมพระนามภายหลัง ส่วนพระราชินีพระองค์อื่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินี แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี และคนสุดท้ายนี่ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยตามประวัติศาสตร์ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินีได้ขึ้นมาเป็นพระบรมราชินีจากสามัญชน แล้วในที่สุดก็ถูกลดพระอิสริยยศเป็นพระวรราชชายา นั่นก็คือไม่มีสภาพเป็นสมเด็จพระราชินีต่อไป ก็คือพระองค์เป็นสมเด็จพระวรราชชายาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกค่ะ รัชกาลที่หกเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ไปศึกษาในต่างประเทศในประเทศอังกฤษ พอท่านกลับมานะฮะเสด็จกลับพระนครนั้นท่านเป็นเอ่อ เป็นรัชทายาทนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเสด็จกลับมาเนี่ยก็พระชนมายุได้สามสิบปีแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีมเหสีอย่างใดเลย จนกระทั่ง ต่อมาก็ได้มีการทางวังก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตหรือว่ามีความวิตกกังวล เพราะว่าเกรงว่าจะไม่มี ผู้ที่จะมาสืบสันตติวงศ์เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ท่านก็ มีข่าวนะคะว่าทรงมั่นแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับ หญิงสาวหลายคน ซึ่งในจำนวนนี้คนหนึ่งก็คือพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี ซึ่งพระองค์แต่งตั้งจากหญิงสามัญ ขึ้นมาเป็นลำดับแล้วจนกระทั่งแต่งตั้งให้มาเป็น สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี นะคะแต่ว่าสามารถที่จะอยู่ใน ตำแหน่งพระราชินีได้เพียงสองปีเท่านั้นก็ถูกลดพระยศ พระยศที่ถูกลดลงไปก็คือได้เป็นแค่พระวรราชชายา ตรงนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียว ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาเนี่ยพระองค์มี พระนามเต็มหลังจากถูกลดพระยศแล้วเนี่ยก็คือพันโทหญิงสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระวรราชชายามีพระนามเดิมว่าประไพสุจริตกุล พระองค์เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือเรียกว่าชื่อเดิมว่าปลื้มสุจริตกุลกับท่านผู้หญิงสุธรรมมนตรีเข้ารับราชการฝ่ายในเมื่อเจ้าคุณพระประยูรวงศ์หรือเจ้าคุณจอมมารดาแพรในรัชกาลที่ห้ามีความประสงค์ที่จะถวายตัวหญิงนักเรียนนอกของสกุลบุญนาคเป็นบาทบริจาริกาเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศแต่ว่าพระสุจริตสุดาหรือว่าเปลืองสุจริตกุลซึ่งเป็นพี่สาวนะคะพี่สาวของคุณประภัยเนี่ยซึ่งเป็นพระสนมเอกอยู่แล้วในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนี้ก็กราบทูลว่าจะถวายน้องๆของตนแทนด้วยเหตุนี้พระสุจริตสุดาจึงให้ประภัยเนี่ยไปเข้ารับใช้บ่อยครั้งนะคะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีราชาภิเษกกับคุณประภัยสุจริตกุลขึ้นในวันที่สิบสองมกราคมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ถ้าเทียบปัจจุบันก็คือสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณประภัยสุจริตกุลดำรงตำแหน่งพระสนมเอกมีราชทินานามว่าพระอินทราณีและพำนักอยู่ร่วมกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัศมีราวัณพระคู่มั่นในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระราชวังพระยาไทยพระองค์เจ้ารัศมีราวัณนั้น ซึ่งเป็นพระคู่มั่นนั้นพระองค์ได้ทรงมั่นแล้วก็มีนะคะมีแถลงการมาว่าจะทำการสมรสในไม่นานนะคะแต่ก็ยังไม่ทันจะได้สมรสกับพระองค์เจ้ารัศมีราวัณก็มาทำการสมรสกับคุณประภัยสุจริตกุลก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เวลาที่ออกงานพิธี ในสมัยนั้นตามจารีตประเพณีเราก็จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนี้จะประทับคู่กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัศมีราวัณโดยที่มีพระสุจริตสุดาหรือว่าเปลืองแล้วก็พระอินทราณีหรือว่าประภัยเนี่ยเดินตามก็คือต้องเดินตามหลังทีนี้ต่อมาพระอินทราณีเนี่ยก็ตั้งครรภ์พระเจ้าอยู่หัวก็กรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นให้ดำรงพระยศ ตำแหน่งเจ้านายตำแหน่งพระมเหสีองค์หนึ่งนะคะที่พระวรราชายาเธอนะคะพระอินทรศักดิ์สจีแล้วก็นับว่าเป็นสามัญชนที่ได้รับการสถาปนาให้ดำรงพระอิสริยยศในตำแหน่งพระมเหสีเทวีในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นคนแรกต่อมาก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินีตำแหน่งเป็นพระอัครมเหสีในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จากตรงนี้ก็คือพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีนี้เรียกว่ามาที่หลังแต่ก็นำพี่สาวของตัวเองพระสุจริตสุดาแล้วก็นำ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัศมีราวัณเพราะว่าสองท่านนั้นมาก่อนแต่ว่าไม่ได้เป็นสมเด็จพระราชินีประการหนึ่งที่มีการกล่าวถึงกันก็คือการที่ทรงมีพระมเหสี หรือว่าพระชายาเนี่ยหลายพระองค์ก็เป็นเพราะว่าต้องการให้มีผู้สืบสันตติวงศ์ก็คือต้องการให้มีพระราชโอรสแต่ก็ไม่มีนะคะอย่างเช่นกรณีของพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สตรีนี้ก็ทรงครรภ์นะคะแต่ว่าตกพระโลหิตนะเสียก่อนที่จะมีพระประสูติการถึงสามครั้งเพราะฉะนั้นในปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการว่าด้วยการออกพระนามโดยโปรดให้ออกพระนามใหม่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สตรีพระวรราชายาแทนซึ่งตรงนี้ก็เกิดขึ้นสองปีหลังจากที่สถาปนาเป็นพระราชินีนะคะแล้วก็โปรดเกล้าให้เสด็จออกไปประทับที่พระที่นั่งวิมานเมฆภายในพระพระราชวังสวนดุสิตนะคะพระราชวังดุสิตสาเหตุที่ทรงลดพระอิสริยยศก็มีหลายประการแต่ที่ปรากฏในพระราชพินัยกรรมเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์และตั้งพระบรมอัฐิเป็นพระราชพินัยกรรมฉบับประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ก่อนวันที่จะประกาศลดพระอิสริยยศประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้เหตุผลว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สตรีทรงทำให้พระองค์ไม่สบายพระทัยอยู่เป็นเนืองนิด ถึงขนาดระบุในพินัยกรรมว่าห้ามไม่ให้เอาพระอัฐิสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สตรีขึ้นมาตั้งเคียงข้าพเจ้าก็คือเคียงพระองค์นะคะเพราะตั้งแต่ได้มาเป็นเมียข้าพเจ้าก็ไม่ได้บำรุงบำเรอน้ำใจข้าพเจ้านะแต่อย่างใดนะฮะเรียกว่ามีการบำรุงบำเรอเพียงแค่ชั่วหนึ่งเดือนเท่านั้นตั้งแต่นั้นมาก็นำความร้อนใจหรือรำคาญใจมาสู่พระองค์ท่านอยู่เป็นเนืองนิดรวมความแล้วพระราชินีก็เป็นพระราชินีได้ก่อนถูกลดพระอิสริยยศแค่สองปีเท่านั้นนะที่จริงแล้วเรื่องการไม่มีพระโอรสให้เนี่ยนะคะคงไม่ใช่เรื่องหลักสักทีเดียวมันมีเรื่องอื่นอีกนะคะก็มีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องที่ว่าน่าจะมาสู่การลดพระอิสริยยศนะคะเพราะว่ามีว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะทรงซ้อมละครเรื่องพระร่วงครั้งนั้นในบทบาทการแสดงก็ต้องมีการแตะเนื้อต้องตัวกันระหว่างนายมั่นซึ่งแสดงโดยพระองค์เองนะคะกับสาวใช้ของนางจันซึ่งแสดงโดยคุณเครือแก้วอภัยวงศ์ ภาพนั้นเนี่ยก็ไม่สบ พระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สตรีก็ได้ทรงกระทืบเท้าแล้วก็ให้ข้าหลวงทำการโห่ฮาแล้วก็พระองค์ก็ใช้เท้าตบพื้นนะพระที่นั่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นทรงไม่พอพระทัยนะคะเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงหยุดซ้อมนะคะแล้วก็เสด็จขึ้นทันทีอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่านะคะสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สตรีนี้มีพระชันษาเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเพราะฉะนั้นก็มีอาการหึงหวงนะคะก็คือเหมือนกับยังทรงเยาว์วัยอยู่นะคะหลายครั้งพระองค์ก็ไม่สามารถเก็บกลั้นพระอารมณ์ได้เช่นขอพระบรมราชานุญาตกลับพระนครก่อนทำให้ต้องตัดเตรียมเรือพระที่นั่งเนี่ยอย่างฉุกละหุกและอีกครั้งหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีกระแสรับสั่งให้คุณเครือแก้วกราบพระบาท สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระองค์ก็ทรงชักพระบาทหลบและเบือนพระพักตร์เหตุนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มีการบอกว่าพระองค์นั้นไม่ทรงพอพระทัยซึ่งคุณเครือแก้วที่ว่านี้ต่อมารัชกาลที่หกก็ทรงอภิเษกสมรสด้วยและสถาปนาเป็นพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีทรงย้ายไปประทับที่พระตำหนักสวน นกไม้ในพระราชวังดุสิตต่อมาทรงย้ายไปประทับที่วังริมคลองภาษีเจริญจังหวัดธนบุรีพระนิวาสเดิมของพระองค์ซึ่งเป็นบ้านของพระบิดาของพระองค์แล้วก็ประทับเป็นการถาวรตลอดพระชนชีพพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ณโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด สิริพระชันษารวม เจ็ดสิบสาม ปี ทีนี้เรามาดูกันนะคะเรื่องของการลดพระอิสริยยศนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะคะก็คือจากที่พระองค์เป็นสามัญชนนะคะแล้วก็ขึ้นมาเป็นพระวรชายาเนี่ยนะคะแล้วก็กลับลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นลองมาดูนะคะว่าดิฉันได้เคยทำลำดับพระภรรยาของกษัตริย์ไปแล้วนะคะก็คืออันดับหนึ่งก็คือเป็นพระอัครมเหสีมีอยู่ด้วยกันสามระดับก็คือพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีแล้วก็พระราชินีนะคะเพราะฉะนั้น พระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีนี้นะคะก็คือขึ้นมาเป็นพระบรมราชินีก็คือเป็นพระอัครมเหสีก่อนที่จะถูกลดพระอิสริยยศลงไปหลายขั้นเพราะว่าลำดับต่อขึ้นมาต่อลงมาจากพระอัครมเหสีก็คือพระมเหสีลำดับต่อจากพระมเหสีลดลงมาก็คือพระราชเทวีและลำดับต่อจากนั้นก็คือพระนางเธอลำดับต่อลงมาอีกก็เป็นพระอัครชายาเธอแล้วก็จะมาเป็นถึงพระราชายาซึ่งพระราชายานี้ก็คือเหนือขึ้นมาจาก ยศนะที่เป็นพระสนมเอกเท่านั้นเองนะคะอย่างเจ้าคุณพระนะคะก็คือเป็นยศพระสนมเอกถัดขึ้นมาก็คือพระราชายาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลดลงไปแบบมากทีเดียวแล้วก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วยเหตุการณ์อย่างนี้แหละนะคะ
จากสิ่งซึ่งเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยนะคะหรือว่ามีกระแสปั่นนะคะก็คงจะเป็นในลักษณะนั้นว่าช่วงนี้เจ้าคุณพระสินีนาถได้ออกงานร่วมกับพระเจ้าอยู่หัว หลายครั้งนะคะหมายความว่าโดยที่ไม่มีสมเด็จพระราชินีสุทิดาเพราะฉะนั้น ในบางกระแสก็มีความรู้สึกกังวลนะคะกับบางกระแสซึ่งอย่างที่ดิฉันว่านี้ก็คือมีกระแสที่ออกมาปั่นเหมือนกันนะคะซึ่งดิฉันก็หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ายิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นประเทศเราก็จะมีความสงบสุขมากขึ้นเท่านั้นนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe ค่ะ